การสร้างความบันเทิงมีขึ้นในทุกสังคมที่กลุ่มคนรวมกลุ่มกัน ซึ่งแต่ละสังคมอาจมีความบันเทิงที่คล้ายคลึงกันหรือแตกต่างกันไป อย่างไรก็ตามความบันเทิงมักสื่อสารเรื่องราวและตัวตนของกลุ่มคนนั้นได้เป็นอย่างดี ดังเช่นความบันเทิงในอดีตของคนโคราชที่นิยมการละเล่นรำโทนโคราชค่ะ รำโทนโคราชไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าเริ่มต้นจากที่ไหน และใครเป็นผู้คิดค้น ใครเป็นคนเริ่มก่อน แต่ในโคราชเป็นการละเล่นที่แพร่หลายสืบต่อกันมาร่วมร้อยปีแล้ว โดยใช้โทนเป็นเครื่องดนตรีเพียงชนิดเดียว ตีประกบตั้งแต่สองลูกขึ้นไปเพื่อให้จังหวะ แต่ในบางหมู่บ้านอาจมีเครื่องดนตรีประกอบเช่นปี่ ระนาด ชิงฉาบ เพื่อความครื้นเครงมากยิ่งขึ้นค่ะ
รำโทนโคราชเป็นการละเล่นพื้นบ้านของชาวโคราชที่มีโทนเป็นเครื่องดนตรีหลัก แล้วก็มีเครื่องกำกับจังหวะอื่นๆเป็นตัวประกอบ เราเล่นกันมากว่าร้อยปี มีลักษณะที่เป็นท่วงท่าที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวโคราชค่ะ ในสมัยก่อนการเล่นรำโทนเนี่ยนะคะเป็นสื่อเพื่อที่จะให้หนุ่มสาวเนี่ยได้มาพบเห็นกัน มักจะเล่นกันที่ลานบ้าน เพราะอยู่ใกล้หูใกล้ตา อยู่ในสายตาของพ่อแก่แม่เฒ่า อาจจะเล่นกัน เจ็ด วันบ้าง สิบห้า วันบ้าง ภูมิใจนะคะที่คนโคราช นอกจากจะมีภาษาที่มีเอกลักษณ์แล้วยังมีวัฒนธรรม แล้วก็ยังมีการละเล่น มีท่วงท่าร่ายรำเป็นของตนเอง เป็นเกียรติอย่างยิ่งต่อชาวโคราชหรือชาวนครราชสีมานะคะ ที่จะมีการจัดแสดงศิลปะนานาชาตินะคะ Thailand Biennale เรามาสร้างความภูมิใจร่วมกันออกมาเที่ยวงานในครั้งนี้ศิลปะนานาชาตินะคะ